ชื่นชมพระเอกเบอร์ต้น โดดขึ้นรถเก็บขยะทำจริง เก็บจริง อีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตแถวหน้าเมืองไทยอย่างตงตงกฤษกร กนกธร หรือตงตงเดอะสตาร์ นักแสดงมากฝีมือที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ชมกัน ด้วยความหล่อ ความเก่งมากฝีมือ เป็นกันเอง และทัศนคติดีของเขาทำให้มีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศหลงรักเขาอย่างมากมาย บทบาทพระเอกเบอร์ต้นระดับนี้ ใครจะไปคิดว่าจะได้เห็นภาพที่หนุ่มตงตงตัดสินใจลงพื้นที่ลองอาชีพพนักงานเก็บขยะ ทั้งสวมชุดเหมือนพี่ๆพนักงานและลงมือทำเหมือนพี่ๆทุกขั้นตอน และเขาเองก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม งานนี้แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีว่า ใครจะคิดว่าพระเอกระดับต้นๆของช่องจะไปทำอะไรแบบนี้ แต่ตงตงทำให้คนเห็นว่าไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ รอดูนะคะ ที่สุดจริงๆ พระเอกของเราทุ่มเทมาก